สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเรื่อง การเทคอนกรีตในพื้นชั้นล่างนะครับ ในส่วนของไม่เกี่ยวกับงานโครงสร้างคือพื้น on ground นะครับผมสมมุติผมมีฐานล่างนะครับ ฐานล่างอาจจะเมตรคูณเมตรนะ 1,000 คอมมา หน่วย10ร้อยพัน enter เนาะแล้วผมก็มี ฐานลึกประมาณสัก700 enter เนาะ600ก็ได้ นี่ผมก็ component ไป component ก็ F1 F2 อะไรก็ว่าไปนะ แล้วก็ กดลงมาข้างล่างฟืดจาก เม็ด ครับผมลงไป ปุ๊บ นี่เนาะแล้วเราก็ กดลงไปเม็ดหนึ่ง แล้วผมก็อาจจะตีเส้นให้เขาเนาะอันนี้เราเขียนนี่กัน แล้วก็เสาอาจจะมี สัก300 300 500อย่างนี้นะเสาเป็นเสาใหญ่เนาะ300 300ผมเขียนปุ๊บใคร control ก็กด control ให้มันเป็น center นะครับ300 คอมมา400 enter เนาะคลิกก่อนแล้วก็300 คอมมา400นะแล้วก็เราก็ดึงขึ้นมานะครับ ดึงขึ้นมาอาจจะใช้เครื่องมืออะไรก็แล้วแต่นะฮะขึ้นมาฟืดนี่เป็นเสา จับตรงหม้อขึ้นมานะครับนี่ก็เป็นไป component ไปซะ แล้วก็ C1 ไปC1 นี่ผมก็จะ ยกเสาที่มีน้ำสัก6 เมตร ไกลหน่อยเนาะ แล้วก็ไปอีกสัก เสาหนึ่งร้อยสิบร้อยพันครับผม อันนี้คร่าวๆก่อนนะ นี่ผมพูดว่าเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ แล้วก็กดปุ๊บมาอีกเท่าไหร่บันทึก7หน่วย10ร้อยพัน7 เมตรคูณด้วย3นี่เป็นเสาอาคารเป็นอาจจะเป็นตึกหรือเป็นอพาร์ตเมนต์ในชั้นล่างไว้สำหรับการจอดรถใช่ไหมฮะการจอดรถเนี่ยก็ทำเป็นพื้น on ground พื้น on ground ก็แยกส่วนในส่วนของที่เป็นพื้น กับตัวอาคารนะชั้น2นี่ก็ผมจะเขียนให้ดูนะครับว่าปุ๊บนี่เป็นพื้น นี่ นี่เป็นพื้นนะฮะพื้นอาจ จะยาวกว่าเนาะออกมาอีกข้างละเท่าไหร่ พื้นนี่เป็นพื้นของ ในจอดรถเป็นพื้นชั้นล่างพื้นชั้นล่างอาจจะยาวนิดนึงเป็นพื้นที่แยกส่วนนะครับเราเมื่อเราเทแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้อาจจะเป็น เดี๋ยวผมขึ้นมานิดนึงปุ๊บ ชื่อ ปึ๊บ โอเค ก็อาจจะมาสัก3 เมตร มีพื้นเนาะ ข้างละ3 เมตร ปึ๊บ เพิ่งเบื่อนะครับ ครับข้างละ3 เมตรหน่วย ครับผมอันนี้ผมก็จะสเกลโดยการกด Ctrl นะครับให้มันเท่ากันสองข้างนี่ครับออกเท่ากันสองข้าง อันนี้พอ3 เมตรเสร็จปุ๊บเนี่ยด้านข้างเนาะด้านข้าง พอด้านข้างเสร็จปุ๊บตัวนี้บริเวณนี้ ต้องทำการยังไงครับทำการตัดจอยนะครับตัดจอยฟืด นะตัดจอยเลย ก็คือเทเมื่อเทคอนกรีตเสร็จแล้วเนี่ยตัวเนี้ย นะฮะ เดี๋ยวผมจะ ทำการ intersect with model ก่อนนะครับ นี่ intersect with model เดี๋ยวอันนี้ทำ component ก่อนไม่ component ให้เห็นว่า เรามีการ intersect with model แล้วนะ เนี่ยเสาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้เราออกมาเห็นนะครับว่า เนี่ยเราก็กดคลิกทำลายมันออกไป อุ้ย ผิดนะฮะ เดี๋ยวจะให้สีก่อนให้สีดูปั๊บลิงก์ปุ๊บ นะครับผมอันนี้เราก็ ทำการลบออกครับ นี่คือรอยเสาแล้ว มันลบออกแล้วอันนี้รอยเสาเวลาเทคอนกรีตเนี่ยเวลาเราเทคอนกรีตไปเนี่ยปุ๊บ บริเวณริมเสาเนี่ยอย่าลืมนะครับผมบริเวณริมเสาเนี่ย เพราะว่าตัวพื้นชั้นหนึ่งเนี่ยบางทีเขาอาจจะเป็นพื้น slab on pile หรือ on ground on ground slab on ground ก็หมายถึงว่าบดอัดชั้นดินให้แน่นนะครับบดอัดชั้นดินให้แน่นมีการบดมีการ test ความแน่นของชั้นดินเสร็จแล้วเราก็มีการเทคอนกรีตที่พื้นครับเหมือนเทถนนนะครับผมนี่คือ slab on ground หรือ slab on pile ก็คือมีเสาเข็มขึ้นมารับแล้วก็มีตัว drop panel นะครับ drop panel รู้จักเรามาดูกันนะครับสมมุติว่าตรงนี้เป็นเข็มสมมตินะสมมตินะสมมติ นะครับสมมุติว่าอันนี้เป็นเข็มเนาะ อันนี้เป็นเข็ม6 เมตรก็เมตร5ทุกๆเมตร50เนาะ50คูณด้วย3สมมตินะสมมตินะ อันนี้มัน7 เมตรนี่ใช่ไหม เอาใหม่นะครับ สมมติมันเป็น3 5สมมุติว่ามันไปอยู่ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าปึ๊บ ครับผม หน่วยสิบร้อยพัน เนี่ย รถเข็มไอตัวบริเวณนี้นะฮะเขาเรียกว่า slab on pile slab on pile แล้วก็มีตัวเข็มนะแล้วก็มีตัวเข็มปุ๊บ ดับ panel เนาะปุ๊บ panel นี่เป็นพื้นลักษณะแบบนี้ครับเขาเรียก ดับ panel หัวเข็มหรือบางทีถ้าเป็นพื้นที่มีความหนักมากก็อาจจะไม่ได้ใส่นะครับบางทีเขาก็ไม่ได้ใส่ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวจะรู้กันนะครับว่า นี่ครับ ลักษณะที่เป็นพื้นslab on อะไร slab on pile on pile คือนั่ง pile คือเสาเข็มก็คือ slab ไอตัวพื้นเนี่ยวางบนเสาเข็มเขาเรียก slab on pile ถ้าเกิดว่าส่วนในส่วนของที่บดอัดชั้นดินไม่มีเสาเข็มรองรับเหมือนถนนทั่วไปก็ slab on ground ครับผมถ้ามีคานนี่ก็เป็นลักษณะที่เป็นคานก็คือคานตัวนี้เป็นพื้นที่มีคานตัวนี้ไม่น่าห่วงตัวนี้แต่ว่า ต้องดูลักษณะของการใช้งานนะครับอันนี้เป็น slab เป็นโครงสร้างนะครับนี่เป็นลักษณะที่เป็นโครงสร้างมีผมให้ดูสักทั้ง3อย่างเลยนะครับ3อย่างเลย3อย่างเลย ปึ๊บ อันนี้เป็นโครงสร้างนะครับเป็นโครงสร้าง นี่เป็นอันนี้เป็น slab ที่เป็นวางอยู่บนคานนะครับ building อันนี้เป็นslab on ground นี่ slab on pile นะครับผม ปึ๊บไหนๆก็เขียนแล้วเนาะเราก็เขียนกัน ครับผม on pile อาจจะไม่ถูกต้องนักเดี๋ยวผมจะ ดูให้นะครับว่า ปึ๊บ นะครับผมอันนี้ slab ในกลุ่มของ on pile เนาะอาจจะมีเสาเข็มบริเวณนี้นะครับเสาเข็ม on pile อันนี้ก็เป็น กลุ่มของเข็มนะครับผม ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นี่นะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับแบบนี้ เดี๋ยวผมโยนเบื่อมันเยอะ pile ง่ายๆนะครับผม อันนี้เวลาเราเทคอนกรีตเนี่ยเราก็ทำการ ต้องเท ลักษณะบริเวณนี้เป็นจอย เป็นจอยขาดใช่ไหมฮะอันนี้เป็น pile ใช่ไหมเราก็ ต้องตัดจอยบริเวณนี้ครับตัดจอย จอยหมายถึงอะไรจอยคือช่วงนะครับช่วงก็คือเราก็แบ่งสีในส่วนของ ในนี้แล้วก็ ทำสีให้เขา ในส่วนนี้ก็คือเป็นโครงสร้างนะครับ บริเวณนี้ก็ต้องตัดจอยอีกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าบริเวณนี้ถ้าเกิดว่ามีพื้นยื่นได้เป็นแคนทิลีฟออกมาเป็นคานยื่นออกมามีตอหม้อก็ไม่ต้อง ก็เป็นชิ้นเดียวถ้าเกิดว่าตัวนี้ แยกส่วนตัวนี้เป็นส่วนของทางเดินหรือเป็นทางเท้าก็ต้องตัดนะครับต้องตัดจอยเนาะ จอยขาด อาจจะจอยนี้เสร็จนี่จะพวกไอตัวส่วนของโครงสร้างก็ให้แยกส่วนของโครงสร้างไปนะครับบริเวณนี้นะครับ เพราะอะไรครับบริเวณนี้ ถ้าเราไม่ตัดเราไม่แยก ถ้าไม่มีคานมารับเป็นแคนทิลีฟหรือไม่มีคานยื่นออกมาบริเวณนี้ ถึงใส่เหล็กแค่ไหนนานๆไปมันก็จะ แตกครับ แตกครับ ครับทางที่ดีทำไงทางที่ดีก็ควรจะ ตัดจอย เมื่อตัดจอยแล้วเมื่อแยกส่วนแล้วเนี่ยบริเวณนี้มันควรจะมีพื้นที่ให้เขานะฮะ พื้นที่บริเวณนี้ฮะ บริเวณนี้ควรจะมีให้เขาประมาณสักเซนหนึ่งเนาะมีเซนหนึ่งก็10แยกส่วนนะครับ เซนถึง2เซนนะครับ บริเวณนี้ครับ แยกส่วนให้เขานะครับแยกส่วนเดี๋ยวผมดู นี่เห็นง่ายกว่าเนาะ เอ๊ะทำไมต้องแยกด้วยอ่ะบางคนบอกผมอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แยกครับ นะครับผม แยกอาคารนะครับให้สุดแยกกันนะครับระหว่างตัวอาคารกับพื้นทางเดินหรือจะเป็นพื้นถนนอะไรต่างๆเพราะเวลาตัวนี้เราวางบนคานมีโครงสร้างรองรับตัวนี้ไม่มีคาน ไม่มีคานรองรับอนาคตต่อไปเมื่อนานๆเข้านะครับ เดี๋ยวผมจะใส่นี้ก็แป๊บนะ ครับ ในอนาคตต่อไปเมื่อมีการทรุดตัวนะฮะเมื่อทรุดตัวอาจจะทรุดไม่เท่ากัน ทรุดตัว เขาจะมีจอยในการขาดในการทรุดของเขานะครับ นี่ครับเมื่อการทรุดตัวนะครับทรุดตัว ครับ หรือ อนาคตต่อไปนะครับไอ้ตัวนี้เราแบ่งจอยก็คือสมมุติว่าในส่วนของ slab on ground slab on pile ตัวนี้ บริเวณนี้ก็ จะมีเวลาทรุดปุ๊บจะมีเข็มมารองรับแต่ตัวนี้ไม่มีเข็มในการรองรับก็ควรที่จะทำไงครับ ตัดครับ ตัดจอยเนาะตัดจอย จำเป็นแค่ไหนจอยจำเป็นมากนะครับ นี่ครับ ตัดจอยหยอดยางมาตอยนะหรือเป็นซิลิโคนหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มีความยืดหยุ่นได้นะครับบริเวณนี้ on pile เนี่ย on pile ตัวนี้ไม่น่าห่วงแต่ในเสาเนี่ยเราไม่มีโครงสร้างมารองรับก็ควรที่จะตัดจอยนะครับตัดจอยหรือทำกันแตกนะครับบริเวณเสาเนี่ย บริเวณริมเสาเนี่ยผมแนะนำนะครับโคนเสามองให้เห็นภาพตรงนี้ดีกว่าโคนเสาบริเวณนี้ครับเมื่อพื้นมันเกิด ทรุดนะครับ ทรุดไปเนี่ยทรุดมาเนี่ยทรุดปุ๊บมันจะทรุดบ้างนะครับก็มีประมาณสักเซน2เซนตามแล้วแต่พื้นที่นะครับว่าพื้นที่บริเวณนั้นตอกเข็มไปแล้วมีอัตราการทรุดเท่าไหร่มาผลของการทรุดหรือแรงต่างเนี่ยก็ดูได้จากอาจจะเป็น boring log หรือแรงต่างมีทรุดไหมอาจจะมีนะครับ พื้นดินหรืออาจจะไปเทด้านข้างบริเวณนี้ เราบดแน่นแค่ไหนมันก็ต้องมีการทรุดนะครับมีการทรุดของชั้นดินนะฮะ บริเวณนี้ก็จะแตกนะครับ บริเวณนี้ควรที่จะตัดจอยนะครับตัดจอยบริเวณนี้ถ้าไม่มีก็ต้องมีโครงสร้างมารับนะครับผมแตกแน่นอนหรือนี่อนาคตต่อไปมันแตกแน่นอนเนี่ยบริเวณนี้ก็ควรที่จะ ทำอะไรครับ บริเวณนี้ก็ควรที่จะ ทำให้มันเป็น ฟรีไว้นะครับเวลาทรุดเกิดการทรุดตัวเนี่ยโครงสร้างกับตัวบริเวณนี้มันจะได้ไม่เบียดเสาพอเบียดเสาปุ๊บอนาคตต่อไปก็เกิด แตกแน่นอนครับ เหมือนเคยเห็นเสาทางด่วนไหมครับขับรถมาจากถนนวิภาวดีครับ นี่ครับมันก็จะทรุดบริเวณแบบนี้นะครับ ถึงใส่เหล็กกันแตกบริเวณนี้มันก็จะนูนขึ้นมันไม่แตกแต่มันโค้งงอนะครับ ก็แนะนำให้ตัวนี้ใส่แผ่นโฟมนะครับแผ่นโฟมหรือชันอ้อยนะครับบริเวณนี้นะครับ ใส่แผ่นโฟมหรือชันอ้อย โดยรอบนะครับแล้วก็หยอดยางอะไรก็ว่าไปเนาะ ให้เห็นนะครับ ปึ๊บนี่ฮะ แล้วก็ใส่ตัวนี้ก็บริเวณโคนเสาควรจะใส่โดยรอบนะครับ ใช้คำว่าควรจะใส่นะครับควรจะใส่ นี่ครับควรจะใส่โดยรอบบริเวณนี้ เมื่อเกิดการทรุดตัวนะครับมันจะได้ไม่ แตกร้าวแบบที่ลักษณะที่เห็นนี่นะครับผม บริเวณนี้เหมือนกันนะครับ บริเวณนี้ก็ควรจะใส่โฟมนะครับใส่โฟมแล้วฉีด โฟมทั้งสองด้านมุมนี้บริเวณมุมนี้นะครับมุมนี้ บริเวณนี้ก็ควรจะตัดจอยซะนะครับตัดจอย การแตกร้าวนะครับลองไปสังเกต ใต้ถุนอาคารของที่จอดรถหรืออะไรต่างๆนะครับ บริเวณนี้ถ้าเขาไม่มีเข็มหรือบดอัดเทพื้นกับที่ส่วนมากแล้วก็จะแตกแบบที่ผมบอกนะครับบริเวณนี้ก็จะควรจะใส่ที่จะ ถ้าไม่แตกแสดงว่าเขามีคาน cantilever การคานยื่นออกมานะครับคานยื่นมารับนะครับผม ถ้าเป็นพื้นที่แยกส่วนกันได้ไหมหรือในส่วนของต่อเติมก็ต้องระวังนะครับต่อเติมลักษณะที่ทำเป็นครัวเป็นอะไรประมาณนี้ก็จะทำก็จะทรุดนะครับทรุด เพราะโครงสร้างเดิมกับโครงสร้างใหม่ก็จะทรุดลักษณะเดียวกันครับผมนี่เป็นพื้นอ่อนเรามาดูซิว่าอันนี้เป็น พื้นที่อยู่บนคานโครงสร้างอันนี้ไม่ค่อยน่าห่วงนะครับเพราะโครงสร้างทรุดพื้นทรุด ก็เท่าๆกันแต่บริเวณนี้นะครับไม่มีเข็มรองรับเป็น slab on ground นะครับพื้น slab on ground คือการบดอัดชั้นดินให้แน่นแล้วเทคอนกรีตครับบริเวณนี้คือพื้น slab on pile เราก็มีการตอกเข็มและมีทำการทำ drop panel นะครับเพื่อรองรับบริเวณนี้นะครับ เพื่อรองรับพื้นนะครับเพื่อ นี่ครับ บริเวณนี้อะไรก็ยังไงก็ลองไปถามวิศวกรงานโครงสร้างครับว่า เขาเรียกอะไรยังไงนะ <laughs> ลองถามวิธีก็ได้นะครับผม ด้วยความเป็นห่วงนะครับบริเวณนี้อย่าลืมนะครับที่ผมเป็นห่วงมากคือตรงโคนเสาอาคารคอนโดหรืออะไรต่างบริเวณนี้นะครับ คอนโดสูงๆหรือตึกสูงๆควรที่จะใส่ยางใส่โฟมหรือใส่ตัว จอยนะครับ ไม่มีอะไรไม้ชันอ้อยอะไรต่างๆเนาะแล้วก็หยอดยางบักต่อยนะ โอเคนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมบริเวณนี้ กันแตกกันร้าวนะครับใส่เหล็กกันแตกแล้วก็ยังไม่พอต้องมีการทำจอยนะครับโดยการใส่โฟมที่ริมเสาไว้ก่อนนะครับใส่โลใส่ริมไว้ก่อนนะครับ รับประกันได้แตกแน่นอนครับ เหมือนมันจะเคยเห็นต้นมันไหมครับมันมีหัวมามันจะแตกแบบนั้นนะครับก็คือบริเวณทางด่วนนะครับใต้ทางด่วนสังเกตดูนะครับบริเวณนี้ถ้าเกิดมันทรุดนะครับตรงนี้ถ้าเกิดเราไม่ทำการตัดจอยไว้ ตรงนี้อาจจะทรุดแอ่นเลยนะครับได้อาจจะดึงโครงสร้างตัวนี้ให้เสียเลยก็ได้นะครับอาจจะมีแตกร้าว แล้วก็ จะนูนขึ้นมา ไม่เท่ากันนะครับ โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับ